สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า พอที่เราสมัครเป็นสมาชิกแล้วนะครับหรือว่าใครที่มีบัตรนายหน้าแล้วนะครับสนใจจะขายนะครับจะขยายงานนะครับก็จะมีเว็บฟรีให้นะครับแต่ผมไม่ได้ทำเองนะครับ เป็นเว็บที่มีอยู่แล้วนะครับแล้วเขาก็สามารถให้ทีมงานของศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับหรือว่าสมาชิกของศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับสามารถเอาไปใช้ได้ฟรีนะครับสุดยอดมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับวิธีนะครับก็ไปที่ ดับเบิลยู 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 เจ็ดสองสี่ทีม ดอท คอม นะครับไม่ใช่เว็บนี้นะครับแต่เป็นอีกเว็บนึงเดี๋ยวผมจะเปิดแล้วก็แนะนำวิธีการสมัครให้ดูนะครับ พอมาที่ เจ็ดสองสี่ทีม ดอท คอม แล้วนะครับก็มาที่ในส่วนของบล็อกนะครับตรงนี้นะครับวิธีรับเว็บขยายงานฟรีนะครับแต่ว่าหลังจากนี้นะครับผมจะเพิ่มเนื้อหาเข้าไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆอาจจะหาไม่เจอในหน้าแรกนะครับก็สามารถไปที่บทความก็ได้นะครับหรือว่ามาเอาเมาส์มาวางบนรูปแว่นขยายตรงนี้นะครับแล้วก็เสิร์ชคำว่าเว็บนะครับ ก็จะเจออันนี้ขึ้นมานะครับวิธีรับสมัครเว็บขยายงานฟรีนะครับก็คลิกเข้าไปเลยครับ ทันทีที่วิดีโอนี้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมก็ จะเอามาแปะไว้ตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้สามารถทำตามกันได้เลยนะครับพอที่เข้ามาในหน้านี้แล้วนะครับก็ให้คลิกที่นี่นะครับ สมัครรับเว็บขยายงานนะครับ ระบบก็จะเปิดหน้าใหม่ขึ้นมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเว็บขยายงานฟรีนะครับที่ คุณเอกได้ทำไว้นะครับมีอะไรบ้างนะครับนะครับก็จะมีเมนูตรงนี้นะครับเป็นบทความนะครับเป็นสมัครสมาชิกก็ได้เป็นสมัครรับเว็บฟรีตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นระบบสมาชิกนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองสมัครดูนะครับ เป็นโค้ดแฟนนะครับเพราะว่าเมื่อวานเราได้สมัครไปแล้วเนาะอันนี้นะครับก็จะเป็น ตอนที่เราสมัครมาใหม่ๆนะครับเราก็ต้องอัพรูปเข้าไปนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับพิเศษก็คือตรงนี้เนี่ยสามารถลิงก์ไปที่ Facebook ได้นะครับ ใส่ ไลน์ ของเราได้นะครับแล้วก็ใส่วิดีโอของเราได้นะครับเดี๋ยวผมลองคลิกให้ดูนะครับในกรณีที่เป็น Facebook นะครับก็จะเปิดเป็นหน้า Facebook ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะเสิร์ชหาตัวเพจของเรานะครับอย่าลืมกดถูกใจตรงนี้ด้วยนะครับ <laughs> ได้แล้วก็ปิดไปนะครับโอเคในส่วนของตัว ไลน์ นะครับเราสามารถใส่ ไลน์ ตรงนี้ได้นะครับเพื่อนๆผู้ที่สนใจเนี่ยก็ใช้ คิว อาร์ Code นะครับสแกนแล้วก็คุยกันได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็สามารถใส่ช่อง YouTube ได้นะครับสำหรับเผยแพร่ความรู้นะครับหรือว่าแนะนำข้อมูลต่างๆนะครับอย่างของผมมีอยู่แล้วนะครับเป็นช่องนี้นะครับผมก็ใส่เข้าไปด้วยนะครับก็สามารถ ลิงก์กับเว็บของเราได้เหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับวิธีการสมัครเว็บฟรีแบบนี้นะครับซึ่งถือว่าสุดยอดมากนะครับก็ตรงนี้ก็จะมีใบโหลด โดดดาวน์โหลดใบสมัครสมาชิกนะครับ ในส่วนอื่นนะครับก็จะมีเนื้อหาใส่ไว้ให้ด้วยอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีข้อดีของ ศรีกรุงนะครับ แล้วก็ส่วนลดสมาชิกนะครับเป็นยังไงทำอะไรบ้างนะครับมีวิดีโอแนะนำนะครับ เครื่องมือการทำงานนะครับ e-marketing ระบบ training นะครับ agent support แล้วก็ manual นะครับ ก็ถือว่าครบมากๆเลยนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังถือว่าสมบูรณ์ก็คือมีบทความด้วยนะครับ เนี่ยบทความเยอะแยะเลยนะครับ ถ้าเป็นมือใหม่นะครับ หรือว่าเพิ่งเข้ามาในธุรกิจนะครับ ก็ลองตั้งค่าลองอ่านดูก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าบทความดีจริงๆนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ในส่วนล่างของ footer เว็บนะครับ ก็จะมี หน้าผมเองนะครับ อันนี้ก็คือเราอัปโหลดเข้าไปนะครับ แล้วก็ชื่อนามสกุลเบอร์โทรนะครับ อีเมลอะไรพวกนี้นะครับ ก็มีเมนูตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการสมัครรับเว็บฟรีกันดีกว่านะครับ สมัครรับเว็บฟรีนะครับ ก็คลิกเข้าไปที่นี่นะครับ สมัครรับเว็บฟรีนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็จะมี YouTube นะครับ เป็นวิดีโอนะครับ สอนสมัครเว็บนะครับ สอนตั้งค่านะครับ สอนตั้งค่าแชทนะครับ สอนทำเว็บขยายงานนะครับ สอนทำใบสมัคร โอ้ครบถ้วนมากนะครับเดี๋ยวผมสมัครเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่เสียเวลานะครับ เราก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ สองอันนี้เหมือนกันเนาะ แล้วก็ชื่อสมาชิกนะครับ นามสกุล เบอร์มือถือนะครับ แล้วก็รหัสสมาชิกนะครับนี้ของรหัสแฟนนะครับ ระดับตำแหน่งก็เป็น Member นะครับ ปกติ สมาชิกอยู่กรุงเทพนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ เขาจะตรวจสอบว่าเราเป็น robot มากรอกหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็ กดส่งข้อมูลการสมัครได้เลยนะครับ นี่ แล้ว ทันทีที่เราสมัครนะครับ เขาก็จะมีตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ มี ไลน์ มาให้ด้วย มี ไลน์ แอดมาให้ด้วย ตรงนี้ก็กดโอเคไปนะครับ ทันทีที่เราสมัครเสร็จนะครับ แล้วก็คลิกสมัครไปนะครับ ระบบเขาก็จะพามาที่หน้านี้นะครับ ก็ให้เราใส่ อีเมลที่เราสมัครไว้นะครับ แล้วก็ password ของเรานะครับ แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบได้เลยครับ นี่ แล้วตรงนี้นะครับเขาก็จะ ถ้าใครเข้ามาถึงหน้านี้นะครับ ก็แสดงว่าสมัครได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีชื่อนะครับ มีอีเมลนะครับ วันที่สมัครนะครับ แล้วก็เครื่องมือทำการตลาดนะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็เป็นรหัสเว็บไซต์นะครับ ก็เราสามารถ Copy ตรงนี้นะครับไปแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนได้นะครับสำหรับ ใครที่สมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เข้า ไลน์ แอดไว้หน่อย เข้าเข้ากลุ่มไว้หน่อยนึงนะครับ เพราะว่า ทันทีที่มีผู้สนใจนะครับ มาสมัครต่อจากเรานะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนทาง ไลน์ ด้วยนะครับ เหมือนที่ขึ้นมาตะกี้นี้นะครับ เหมือนที่ขึ้นมาสักครู่นี้ทางฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีว่ามีคนมาสมัครแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็อยากจะแนะนำว่าให้ดูวิดีโอนะครับตรงนี้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกทีนึงนะครับว่าดูวิดีโอตรงไหนบ้างนะครับแล้วก็เราจะมารู้จักเจ้าของเว็บที่ใจดีนะครับแล้วก็ทำเว็บแบบนี้ให้เราใช้งานกันนะครับผมก็อยากขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับแล้วคอยติดตามชมกันนะครับ